บรรยากาศที่ชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งจังหวัดสระแก้วกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังมีกลุ่มผู้ชุมนุมจากฝั่งกัมพูชาเคลื่อนตัวเข้ามายังพื้นที่ใกล้เขตแดนโดยไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าพื้นที่ดังกล่าวถูกประกาศเป็นเขตอัยการศึกตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้แล้วการเคลื่อนไหวดังกล่าวสร้างความแตกตื่นทั้งในกลุ่มผู้ชุมนุมเองและในพื้นที่ใกล้เคียงเนื่องจากการบังคับใช้กฎหมายอัยการศึกเปิดทางให้ฝ่ายทหารไทยมีอำนาจเต็มในการควบคุมสถานการณ์ทั้งการเคลื่อนไหวของประชาชนการรวมกลุ่มและการใช้อำนาจตรวจสอบบุคคลหรือวัตถุต้องสงสัยอย่างข้าม วดรายงานระบุว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกัมพูชาที่รวมตัวกันบริเวณใกล้แนวชายแดนยังไม่ทราบชัดเจนถึงข้อกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ในฝั่งไทยหลายคนเพิ่งรับรู้เมื่อเจอการตั้งด่านสกัดและการกระจายกำลังของทหารไทยในพื้นที่ทำให้เกิดบรรยากาศชุลมุนและความตื่นตระหนกในทันทีทหารไทยได้แสดงท่าทีหนักแน่นชัดเจน โดยมีการเตือนผ่านลำโพงและป้ายสัญลักษณ์ว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้กฎหมายพิเศษทุกการกระทำที่ฝ่าฝืนจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนที่ข้ามสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ดูน่าจับตายิ่งขึ้นคือการปรากฏตัวของชุดดำหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ของฝ่ายไทยซึ่งถูกวางกำลังในจุดยุทธศาสตร์สำคัญตามแนวชายแดนเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้อยู่ในสภาพพร้อมปฏิบัติการเต็มที่ทั้งยุทโธปกรณ์และการจัดขบวนรอรับมือหากเกิดความเคลื่อนไหวที่เกินควบคุมจากฝั่งผู้ชุมนุมกัมพูชาภาพดังกล่าวสร้างแรงกดดันต่อกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างชัดเจน จนทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าสถานการณ์อาจบานปลายได้หากไม่มีการถอยคนแหล่งข่าวด้านความมั่นคงไทยให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนถึงการขาดข้อมูลของผู้ชุมนุมกัมพูชาที่อาจถูกปลุกปั่นหรือชี้นำจนเคลื่อนไหวเข้าสู่เขตที่มีข้อจำกัดทางกฎหมายร้ายแรงการที ณพวกเขาเพิ่งทราบว่าอยู่ในพื้นที่อัยการศึกจึงก่อให้เกิดความสับสนและแตกตื่นอย่างกว้างขวาง ท่ามกลางความเคร่งเครียดของกองกำลังที่พร้อมจะปฏิบัติตามอำนาจที่กฎหมายให้อย่างเคร่งครัดสำหรับจังหวัดสระแก้วนั้นถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญเนื่องจากเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างไทยกัมพูชามีการค้าชายแดนหนาแน่นและยังเคยเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดเหตุปะทะมาแล้วในอดีตการประกาศอัยการศึกในบางเขตจึงเป็นมาตรการเชิงป้องกันเพื่อให้กองทัพไทยสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอขั้นตอนทางปกครองการบังคับใช้กฎหมายพิเศษ นี้ครอบคลุมตั้งแต่การควบคุมการสัญจรการตรวจสอบสิ่งของไปจนถึงการสั่งห้ามชุมนุมหากมองว่าอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงไทยยืนยันว่าจะพยายามใช้มาตรการควบคุมในระดับที่จำเป็นเท่านั้นแต่การที่มีกำลังชุดดำและอาวุธหนักประจำการในพื้นที่ย่อมทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมกัมพูชารู้สึกถึงแรงกดดันอย่างรุนแรงแหล่งข่าวรายหนึ่งระบุว่าเมื่อผู้ชุมนุมเห็นสัญลักษณ์กองกำลังพิเศษในพื้นที่หลายคนถึงกับหยุดการเคลื่อนไหวกลางคันและถอยออกจากแนวชายแดนเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่อาจลุกลามเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยัง ได้ส่งสัญญาณไปยังรัฐบาลกัมพูชาอย่างเป็นทางการให้เร่งชี้แจงและควบคุมไม่ให้ประชาชนของตนเข้ามาในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตที่กฎหมายอัยการศึกมีผลบังคับใช้การสื่อสารในระดับทวิภาคียังคงดำเนินต่อเนื่องแต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานถึงความรุนแรงที่เกิดจากการปะทะมีเพียงความโกลาหลและการสลายตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมจากความไม่รู้สถานการณ์จริงเท่านั้นด้านนักวิชาการความมั่นคงประเมินว่าเหตุการณ์นี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในกัมพูชาเพื่อกดดันรัฐบาลหรือสร้างประเด็นขัดแย้งกับไทยแต่ผลลัพธ์กลับ ร่างแรงกดดันกลับไปยังฝั่งผู้ชุมนุมเองเนื่องจากการไม่เข้าใจข้อเท็จจริงว่าฝั่งไทยประกาศใช้กฎหมายพิเศษการเคลื่อนไหวโดยปราศจากข้อมูลเช่นนี้อาจส่งผลเสียหายต่อทั้งสองประเทศหากไม่เร่งสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในหมู่ประชาชนในขณะเดียวกันชาวบ้านฝั่งไทยที่อาศัยอยู่ใกล้แนวชายแดนก็อยู่ในภาวะระแวดระวังหลายครัวเรือนยอมรับว่ากังวลต่อสถานการณ์แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่ากองทัพไทยมีศักยภาพควบคุมเหตุการณ์ได้ขณะที่ผู้ประกอบการค้าชายแดนบางรายยอมรับว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมและการบังคับใช้กฎหมายพิเศษส่งผลให้การค้าชะลอตัวลงชั่วคราวซึ่งถือเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ต้องติดตามใกล้ชิดสรุปแล้วเหตุการณ์แตกตื่นทั้งแถวของม็อบกัมพูชาครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนไหวของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและความสำคัญของการสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องไปยังประชาชนทั้งสองประเทศ ขณะที่กฎหมายอัยการศึกยังคงมีผลบังคับใช้อย่างเข้มงวดในจังหวัดสระแก้วกองทัพไทยประกาศชัดเจนว่าพร้อมรักษาความสงบเรียบร้อยทุกเมื่อแต่ก็หวังว่าทุกฝ่ายจะใช้สติและหลีกเลี่ยงการยั่วยุที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง